กลับมาเข้าสู่บรรยากาศการแข่งขันกันต่อนะคะ กับช่วงชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์ค่ะ บรรยากาศการแข่งขันปีที่ 6 นะคะฤดูหนาวรอบแรกค่ะ ค้นหาโรงเรียนที่ 2 นะคะ ที่ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายค่ะ เมื่อสักครู่ผ่านไปแล้วนะคะพี่โน้ตจากโรงเรียนทุ่งกวาววิทยาคมจากจังหวัดลำปาง กับบทเพลงแว่วเสียงซึงค่ะ
มาถึงโรงเรียนประจันตราษฎร์บำรุงนะครับ จากจังหวัดปราจีนบุรีเขามาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วเขาก็ส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง
ค่ะ
สาวนครชัยศรี นี่เพลงนี้ครับ
ใครร้องคะ
ต้นฉบับ
ละอองดาวสกาวเดือน
คือคุณละอองดาวเป็นคนร้อง
ละอองดาวเขามีพี่น้องใช่ไหมละอองดาวสกาวเดือนนะฮะ
เขาฝาแฝด ครับผม
คุณละอองดาวเป็นผู้ร้อง ดนตรี ฟังซาวและครูปรีชาเมตไตร ครูปรีชานี่เรียบเรียงเพลง
อ๋อ
ของแม่ผ่องศรีของครูสุรพลหลายเพลง
ครับ
ยุคน้ำตาจ่าโทยุคนั้นซาวดนตรีเป็นประมาณนั้นนะนั่นคือต้นฉบับนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็วันนี้ มา arrange ใหม่เนี่ยโดยวงรุ่นใหม่เนี่ย น่าจะ มีอะไรพิเศษ นะครับก็ขอให้กำลังใจน้องๆทุกคนนะครับ
<laughs>
ค่ะรอชม
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ เอาเลยค่ะมาจารึกเพลงนี้กันเลยนะคะกับโรงเรียนประจันตราษฎร์บำรุงจังหวัดปราจีนบุรีกับบทเพลงนี้ค่ะสาวนครชัยศรีค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มาเที่ยวงานประจำปีปิดทององค์พระปฐมเจดีย์เวทีแห่งนี้ครับเป็นการแสดงของวงดนตรีลูกทุ่งในฝันประจันตราษฎร์บำรุงและเรานะครับได้เกียรติจากตัวแทนของอำเภอที่ชนะเลิศการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งก่อนที่เธอจะขึ้นรับรางวัลครับขอเชิญทุกท่านพบกับเสียงหวานๆของเธอได้ณบัดนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนจากอำเภอนครชัยศรีบทเพลงที่จะขับร้องสาวนครชัยศรีค่ะ เสียง ครวญเพลงบรรเลงร้องลั่น พี่เอ๋ยปากชมสามพรานว่าเป็น เมืองแคว้นแดนสุขี พี่ลืมแล้ว หรือเมืองนครชัยศรีว่าเป็นเมืองแรกรักของพี่ สุขีอยู่ทุกวี่วัน แสง ตะวันไม่ทันลับป่าพี่ก็ด่วนลืมสัญญา ว่าจะรักฟังใจผูกพัน พี่ลืมแล้วสมโม ที่เคยว่าหวานกลับคืนคมไปแล้วหรือนั่น สัมพันธ์ก่อนเคยสดใส ลืมสมโม ว่าหวานจับจิต เห็นดีแล้วหรือจึงคิดชมองุ่นว่าหวานจับใจ นครชัยศรี พี่ลืมมันแล้วหรือไร ไปเพลินตามพรานเมืองใหม่ ดูหรือใจ ไม่มีแน่นอน คิดทบทวนใครครวนสิพี่ก่อนเราเคยรักภักดีฝากไมตรีรักนิรันดร นครชัยศรี บ้านเมืองที่เคยหลับนอนโปรดลองดูความหลังครั้งก่อนอย่าลืมนครชัยศรี คิดทบทวนใครครวนสิพี่ ก่อนเราเคยรักภักดี ฝากไมตรีรักนิรันดร นครชัยศรี บ้านเมืองที่ เคยหลับนอนโปรดตรองดูความหลังครั้งก่อนอย่าลืมนครชัยศรี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
แม่ สองโรงเรียนนี้รักทั้งคู่ซะแล้วผม
โอ้ โอ้ยมวยถูกคู่จริงๆนักร้อง
แนะนำตัวเลยลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสุวนันท์ขยันคิดค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องบาสอายุ 16 ปีค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนประจันตราษฎร์บำรุงค่ะ
อืม
ครับผมน้องบาส
ค่ะทำไมถึงเลือกเพลงนี้ล่ะคะเพลงนี้มายังไงในเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ เพลงนี้นะคะ เพลงสาวนครชัยศรีเป็นเพลงที่เก่า เป็นเพลงช้าค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ สไตล์หวานๆ หนูว่าน่าจะเหมาะกับหนู แล้วก็ พวกเราก็ชอบด้วยค่ะ บทเพลงนี้ค่ะ
ใครเป็นคนเลือกเพลงนี้ลูกในโรงเรียนเนี่ย
ก็คุณครูค่ะช่วยกันเลือกว่าหนูร้องเพลงแนวแบบไหนหวานๆหรือเปล่า
แล้วฝึกร้องยังไงลูกเพลงนี้
ก็ฝึกกับคุณครูที่โรงเรียนนะคะ
ครูร้องให้ฟังก่อน
ค่ะ
ขอกำลังใจเลยค่ะ
ขอกำลังใจหน่อยครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็ได้ทำความสามารถอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ ขอขอบคุณคนไทยทั้งประเทศค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะและเชิญอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะขึ้นบนเวทีเลยค่ะทุ่งกวาววิทยาคมจากลำปางเจ้า
เชิญเลยครับ ถัดมาถัดมา ครับผม